มันน่าสนใจอ่ะเพราะว่าด้วยความที่ผมเก็บติดใจ Masterlise อยู่แล้วนะครับผมเจอจุดติก็คือตัวข้อต่อของตัวแขนอีกจุดหนึ่งก็คือตัวหมวกอันนี้คือตัวโมเดลนะครับเทียบกันแต่ว่าพอยืนเทียบกันแล้วก็
BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BoomSteiger กับผมบูมนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมารีวิวโมเดล Monkey D. Luffy จากเรื่อง One Piece กล่องนี้นั่นเองนะครับ เป็น Ichiban Kuji Last One นะครับ ครบรอบ 20 ปีแอนิเมชันด้วยนะครับ จริงๆเป็นโมเดลเรื่อง One Piece ตัวแรกนะครับที่ผมเอามาทำรีวิวจริงๆ ซื้อมาจะมีนามิแกนดิสต้ามีโรบินแล้วก็ยังไม่ได้มาทำรีวิวจริงๆจังแบบคลิปนี้เลยเนาะอันนี้ผมจะ รีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ ตัวนี้ผมยังส่องๆอยู่ในแอปส้มหรือที่ไทยยังมีขายอยู่นะครับ ก็ไป search ได้เลยตาม keyword ที่ผมให้ไปก็เป็นรางวัลสุดท้ายของ ฉลากอิชิบังกุจิก็คือคนที่แบบจับใบสุดท้ายก็จะได้ไปเลยอะไรแบบนี้นะ ปัจจุบันก็ผมไปส่องๆดูราคาก็ไม่ได้สูงมากด้วยนะ ไม่รู้ว่าออกคลิปนี้ไปจะมีคนไปตามหากันหรือเปล่านะ แต่ผมว่าน่าสนใจหลายๆจุดนะครับ ผมเห็นคือราคา 1 คือราคามันดีพันกว่าบาทเองนะครับ แล้วก็เป็น line up Masterlise ด้วยนะครับ ที่ผมเก็บเจ้านารูโตะเนี่ย อย่างที่เพื่อนๆเห็นเดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูว่าสเกลมันเป็นยังไงบ้าง ถ้าเทียบกับนารูโตะ Masterlise นั่นเองนะครับ ตัวนี้ตัวกล่องก็คือบอกก่อนว่า first look ก็คือผมเห็นผมก็รู้สึกตกใจเหมือนกันว่ากล่องมันใหญ่มาก ถ้าเทียบกับไอ้เจ้านารูโตะไอ้เจ้าซาสึเกะที่ผมเคยแกะ Masterlise ไป ก็ตามนี้เลยเทียบกับตัวโมเดลใหญ่เบิ่มๆเลยนะครับ ด้านข้างด้านหลังมีสัดส่วนบอกด้วยนะครับว่าสูงเท่าไหร่ประมาณ 25 เซนติเมตรนะครับ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้นะครับ รางวัลที่ มีใน line up เดียวกัน ถ้าผมจำไม่ผิดรางวัล A จะเป็นลูฟี่เหมือนกัน แต่ว่า action แตกต่างกันก็คือเป็นชุดที่ไม่ได้แบบเปิดหน้าอกออกแบบนี้นะครับ จะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู รางวัลหลักๆ ก็ประกอบไปด้วยตัวกลางนะครับลูฟี่รางวัล A แล้วก็โซโลรางวัล B รางวัล C เป็น S นะครับ แล้วก็รางวัล B เป็นลอนั่นเองนะครับ แล้วก็รางวัล E เป็นซาโบนะครับ แล้วก็รางวัล Last One นะครับ เป็นรางวัลที่ผมเอามารีวิวนั่นเองนะครับ ก็คือ Monkey D. Luffy อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ผมซื้อมาไม่นาน ซื้อมาสัก เดือน 2 เดือนเองนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปก็ประมาณเดือน 2 เดือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็มันน่าสนใจอ่ะเพราะว่าด้วยความที่ผมเก็บติดใจ Masterlise อยู่แล้วนะครับ ก็เลยเห็นเป็น Masterlise แล้วก็เป็นอิชิบังกุจิวันพีซด้วย ก็เลยจัดมานะครับ เป็นตัวแรกก็คือลูฟี่นั่นเองนะครับ จริงๆ ตอนนี้กำลังดูไปถึงประมาณไปเจอบรูคแล้วครับที่เป็นโครงกระดูก ถึงนั้นแหละแต่อันเนี้ยยังไม่ถึงทำไมลูฟี่ถึงมีแผลเป็นยังมีอะไรผมอาจจะยังพูดไม่ได้เพราะผมไม่อยาก spoil ตัวเองด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นของมือสองนะที่ผมได้มามันก็จะมีการถูกแกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แกะออกมาก็จะเจอตัว พร้อมฐาน แบบนี้ ลักษณะจะคล้ายๆกันนะครับสำหรับ Masterlise จะเป็นแบบนี้แทบทั้งหมดเลยนะครับ ปึ๊บอันเนี้ยคือมันเป็นมือสองก็จริงนะแต่ว่าผมยังไม่ได้แกะดูกะมาแกะดูคลิปนี้นะครับจะได้แบบเห็นพร้อมกันกับคนที่กำลังดูรีวิวลูฟี่อยู่ฐานยังไม่ได้แกะเลยนี่นะครับ แกะเลยแล้วกันเนอะไหนๆก็ไหนๆแล้วซื้อมาเก็บไม่ได้ซื้อมาขายนะครับ ปึ๊บตัวฐานก็คือใหญ่มากไม่ใช่ฐานเราเขาเรียกว่าตัวล็อกแล้วกันอันนี้คือตัวโมเดลนะครับเทียบกันระหว่างลูฟี่กับนารูโตะนะครับใกล้เคียงกันนารูโตะจะเตี้ยกว่านิดนึงนะไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ว่าพอยืนเทียบกันแล้วก็ ช่วงไหล่ของนารูโตะจะ ดูเตี้ยกว่านิดนึงนะแต่ไม่เยอะนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูคือน่าจะสัดส่วนเดียวกันนะครับโอเคอ่ะอันนี้คือตัวโมเดลนะครับ first look นะครับเป็นไงบ้างครับสวยไหม detail คือการไล่สีของชุดเพื่อนลองดูผมว่าทำได้ดูแบบพรีเมียมดูแบบมีอะไรมากกว่าแบบเป็นสีแบบทื่อๆแล้วก็ texture ของหมวกฟางเนี่ยคือจับแล้วมันเหมือนมันสักๆเหมือนแบบหมวกฟางเป็นหมวกฟางจริงๆอ่ะเพื่อนนึกภาพออกใช่ปะผมว่างานเขาทำได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็ไอ้ผ้าตรงเนี้ยผ้าตรงกางเกงเนี่ยก็ทำได้ดีนะเป็นแบบมันดูแบบมี motion มีอะไรนะครับเหมือนมันกำลังปลิวอยู่อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ตัวแผลเป็นตรงหน้าอกก็สวยนะผมว่ามันทำได้ดูเหมือนแบบเป็นแผลคีลอยด์อะแผลที่นูนขึ้นมาทุกคนลองดูนะครับ สวยมากแล้วก็หน้าลูฟี่คือหน้ามันอย่างเงี้ยผมไม่รู้จะติตรงไหนไม่รู้ว่าหน้าไม่สวยเป็นยังไงโมเดลไอ้ลูฟี่อะผมไม่มีมาเปรียบเทียบด้วยนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวแรกของผมเลยนะครับโอเคเดี๋ยวขอดู texture มีรอยกระดงกระดุมอะไรพวกนี้ก็ทำได้ค่อนข้างดีเก็บได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ รอยจากกางเกงรอยอะไรก็ทำให้มันเหมือนยับอยู่จริงๆด้วยนะครับเป็นกางเกงแบบ เซอร์หน่อยนะครับตรงนี้ก็มี texture จับดู มันก็จะมีความแบบขรุขระเหมือนแบบเป็น texture ของตัวกางเกงจริงๆนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะก็คือไอตัวรองเท้าสองข้างเห็นไหม จับดูอะผมยังรู้สึกว่ามันไม่เหมือนพลาสติก PVC ทั่วไปด้วยนะครับ texture detail ก็เก็บได้ค่อนข้างดีทุกคนลองดูตรงรองเท้าเห็นไหมทำได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็ เล็บลงสี ครบทั้ง5นิ้วเลย2ข้างเลยนะครับ นี่อันนี้คือความใส่ใจรายละเอียดเขาเรียกว่าอะไรตัวโมเดลนะครับ ถ้าจะติผมเจอจุดติก็คือตัวข้อต่อของตัวแขนผมว่าเขาน่าจะเก็บให้มันเนียนกว่านี้นิดนึงนะครับด้วยความที่มันถูกไล่สีอ่ะมันเลยมีความแตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยด้านหลังเห็นไหมช่วงนี้ข้อต่อสองข้างระหว่างช่วงตัวกับช่วงแขนมันเลยทำให้เห็นชัดแบบเหมือนเป็นทำ2ชิ้นมาต่อกันแล้วก็ติดกาวลงไปอะไรเงี้ยเนาะฝั่งนี้ด้วย ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือจุดติแล้วก็แบบรอยเส้นเลือดรอยอะไรก็คือเก็บได้ครบเลยนะรอยแบบตาม ขาเนี่ยเก็บได้ดีนะครับเพราะว่าลูฟี่เขารูปร่างเขาผอมนะครับแล้วก็ทำให้เห็นเส้นเลือดชัดมากเลยดูตามข้อพงข้อพับอะไรก็เก็บได้ดีนะเหมือนเป็นแบบผิวหนังจริงๆของตัวลูฟี่อะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าผมไม่รู้นะว่าลูฟี่เนี่ยมันทาเล็บด้วยหรือเปล่า สองข้างเลยนะข้างนี้ก็เป็นข้างนี้ตรงที่จับหมวก ก็มีไม่รู้ว่า ลูฟี่เนี่ยมันทาเล็บด้วยหรือเปล่านะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับหรือว่าถ้ามันไม่ลงสีมันเลยอาจจะแบบทำให้มันดูโล้นกว่านี้หรือเปล่านะครับแต่ผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะลูฟี่เนี่ยมันไม่ใช่เจ้าพ่อแฟชั่นใช่ไหมมันแบบแต่งตัวมันธรรมดาธรรมดามากมันทาเล็บด้วยหรอแล้วก็ผมก็ไม่เห็นตำหนิอะไรนะโดยเฉพาะตรงตั้งแต่ช่วงหน้าอกตรงแผลป้องแผลเป็นอะไรเนี่ยผมก็พูดไปแล้วนะว่ามันทำได้ค่อนข้างดีนะครับอ่ะอันนี้เทียบกันระหว่างนารูโตะกับลูฟี่นะใกล้เคียงกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าในข้อมูลอ่ะตัวนารูโตะเขาเตี้ยกว่าลูฟี่หรือเปล่าถ้าเป็นช่วงนี้นะอันนี้ใครมีความรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็จะมีไอตัวฐานล็อกด้วยแต่ว่าผมว่ามันไม่ต้องล็อกก็ได้เพราะว่ามันยืนได้ด้วยตัวของมันเองเนาะถ้าชอบที่สุดในตัวโมเดลนะผมชอบรอยแผลเป็นที่หน้าอกมันทำเป็นเหมือนแบบแผลเป็นคีลอยด์จริงๆที่แบบแผลแบบอุกฉกรรจ์อะไรเงี้ยแผลแบบหนักๆหน่อยอะไรเงี้ยพอมันเป็นแผลเป็นมันก็จะนูนขึ้นมาแบบนี้แล้วก็พวกการไล่สีตามชุดตามอะไรก็สวยสวยเลยนะครับแล้วก็ติดแค่ตรงข้อต่อของช่วงแขนนะที่ผมบอก สองข้างนะครับแล้วก็กางเกงก็ไล่สีเก็บ detail ได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ที่ชอบอีกจุดหนึ่งก็คือตัวหมวกเขาอะเก็บ detail ของตัวหมวกฟางดูดิครับสวยมากตัวหมวกฟางผมว่าก็ทำได้ค่อนข้างดีดีถึงดีมากเลยแล้วก็ตัวรองเท้าก็เช่นกันนะครับที่เป็นรองเท้าอีเตะลูฟี่เนี่ยนะครับเป็นโมเดลตัวแรกของผมด้วยที่มารีวิวโมเดลวันพีชนะครับก็เดี๋ยวจริงๆมันจะมีอีกตัวหนึ่งก็จะมีนามิเป็นป๊อปตัวเก่านะครับเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกันระหว่าง ลาย POP ที่ราคาเคยหลายพันบาทกับตัวแกนดิสต้านะครับว่ามันจะสวยแตกต่างกันยังไงบ้าง detail texture เป็นยังไงบ้างนะครับ จริงๆแล้ว การ์ตูนเรื่อง One Piece กับนารูโตะนี่เคยเป็นการ์ตูนที่ตีคู่กันมาเลยนะ พวกแบบเรตติ้งอะไรพวกนี้นะ แต่ว่านารูโตะก็อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือจบไปแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นบารูโตะเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ One Piece ก็คือยังไม่จบนะครับ ก็ติดตามกันยาวๆ ตอนนี้ผมก็ติดตามดูเป็นแอนิเมะอยู่นะครับในแอปพลิเคชัน ตอนแรกก็คือดูใน Netflix สุดท้ายก็ต้องไปดูในแอป Bilibili นั่นเองนะครับ ก็คือถึงตรงเจอบรูคแล้วนะครับจะเป็นโครงกระดูกเป็น คนต่อไปของแก๊งหมวกฟางที่กำลังจะเข้ากลุ่มนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับเจ้าลูฟี่อิชิบังคุจิ Last One นะครับ ส่วนตัวผมด้วยความที่เป็นโมเดลตัวแรกด้วยนะ ผมว่ามันสวยอะที่ราคาผมได้มาแค่พันกว่าบาท ตอนนี้ในแอปก็เริ่มน้อยแล้วนะครับ ถ้าผมเจอลิงก์ที่ผมจะแปะไว้ให้มันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาลงคลิปใหม่ๆ จะได้ เห็นคลิปผมก่อนใครนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ